สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะ เช้าปีใหม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งของขายกันค่ะปีนี้ กล้วยหน่วยละ 20 บาท หม่องนี้จะขายพวกผักสดราคาส่ง สินค้าการเกษตรนะคะพวกน้อง ผักสดๆ ถูกๆ เลยค่ะ อากาศตอนเช้าตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ คนหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้ ข้าวจี่ลาว ถุงละ 20 บาท ผักหอม ไม้กวาด ผักสดๆ เลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ ตลาดนัดมื้อแรกของปีใหม่ค่ะพี่น้อง คนหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้ บรรยากาศ หนู
เอาครึ่งโลได้ปะ
โตจักบาทน่ะ โตจักบาทหนูอะ
หนูตัวละ 80 ค่ะ
โอ้ หนูตัวละ 80
เอาครึ่งโลป่ะคะ
หอยเดือ
อันนี้มัน ถ้าอยากจะรู้ไข่ไข่
แมงดา สดๆ เลยค่ะ เผือก
โล 8 อันนี้ดิ อันนี้ละโลครึ่ง โลครึ่งบ่
บรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้อง ปูแดง โลจักบาทคะปู
200
โอ้ ปูแดงโลละ 200 เขียดน้อย
โลครึ่งจ้า
เขียดแห้งพี่น้อง มีถุงละ 50 กับถุงละ 100 ปูแดง หอยเดือ นี่ก็ขายปูแดงกัน
โอ้ ไปแล้ว
ปูแดงสดๆ
เฮ้ย มันเปียกลูก มันเปียก เฮ้ย เฮ้ย
โลละ 200
อันนี้ตัวเมน
ไม่หวานนะ
<laughs> หนังงัว อันนี้ก็ข้าวจี่ลาว
3 โล 50
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะ ปลาค่อ โลจักบาทแม่ปลาค่อนะ
โลละ 100
โอ้ ปลาค่อนาโลละ 100 มีแมง มีหอย
แม่จ้า
ปลาค่อ ปลาดุกพี่น้อง
ขายแนวใหม่ของ
ปูหลาย ปูแดงหลายขนาดเลยค่ะ มีพี่น้อง
ปูแดงไหมจ้า 28 จ้า ตัวเมียจ้า
อันนี้ 280 ปูแดง ลูกต่อกล่องละ 100 พี่น้อง ลูกต่อ ไข่มดแดงกล่องละ 20 บาท
เดี๋ยวหาลมอยู่ตั้งแต่เช้า
ปลาเพาะ ปลาเพาะ ปลาน้ำโขง โลจักบาท
โล 70
อ๋อ โลละ 70 ค่ะ
เอาแม่เดี๋ยวให้พิเศษ เริ่มเรียนนะ เอา 6 โล 5 ก็ได้
หนูก็มี หนูกล่องละ 120
แม่นะบอก 50 บาทลด
ต่อกล่องละ 100
หมูหวานก็มีนะจ้า ปลาเผาก็ตัวละ 150 จ้า
10 บาท 10 บาท ละบัว 10 บาทครับ
ตัวละ 130 ตัวละ 130
ปลาคั่วแล้วเรียบร้อย นี่ก็ปลาเพาะโลละ 70 พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ ปลาน้ำโขง
ถ้าไม่เหลือก็ไปนอก ป้าบ้านไหนล่ะ
ผักสดๆ
เดี๋ยวเบิ่งสวย
ผักสดๆ งามๆ เลยค่ะ ปลาเพาะ ปลาขาว
บ่เห็นกี่ ใช้บ่ละกี่ 100 เดียวค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ คนหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้
ของหนึ่งบ่คะ
เห็ดบดจานละ 100 จานใหญ่ๆ
เอาจัก 50 เลย
<laughs> ปลาเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อย กล่องละ 50
จ้า ข้าวโพดใหญ่ๆ เลยจ้า
กล่องละ 50 บาทพี่น้อง
เอาโลหนึ่งบ่จ้ะ
เขียด คู่จักบาทอ่ะ
50 บาท
อ๋อ คู่ละ 50 ค่ะ
50 จ้ะ 50 บาท
ขม ปลาพี่น้องเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อย กล่องละ 50 บาท ใหญ่ๆ เลยค่ะ เอากล่องละ 20 บาท ไข่มดแดงกล่องละ 20 พี่น้อง กล่องใหญ่ๆ เลยค่ะ สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ มื้อนี้เป็นตลาดนัดมื้อแรกของปี 2568 จ้ะ คนคึกคักขนาดเลยค่ะ คนหลายมื้อนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ ปู จามจักบาท อ๋อ จามละ 20 หนูหวายพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ ปูเป็นจามเลย จามละ 20 บาท มีอยู่หกตัว ไข่มดแดง หวาย หวายกับหนูหวายพี่น้อง หลายขนาดเลยค่ะนี่ ร้านนี้ บรรยากาศยามเช้าค่ะ ปลาค่อนา เป็นๆ เลยค่ะ กิโลละ 100 ตัวใหญ่ๆ เขียดกะปู ถุงละ 20 บาท บักถั่วดินก็มีขายค่ะ โลละ 40 ลูกพลับเกาลัด บรรยากาศตอนเช้าค่ะ
ปลาดุกก็มีบ่
ตรงนี้ขายพวกผักสดพี่น้อง
อยากกินเผา
อาหารทะเลก็มีขายค่ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ปลาทูสด กิโลละ 40 50 ขึ้นตามขนาดตัวค่ะ
บ่มีไก่ บ่มีไก่
บ่ได้ฮอดเจ้าจักเม็ด
กินนะครับ ปลาอยู่แน่หมอ
กินแล้วก็เป็นปลานิลปลานิลเลย
ร้านนี้จะขายพวกเครื่องใน เอางัวเผา งัวเผา เนื้องัว หมูป่าค่ะร้านนี้ หนังเค็มมัดละ 100 เห็ดจานละ 50 บาทค่ะ จานละ 20 บาท จานใหญ่ๆ เลยค่ะ หนูหวาย หอยเดือโลละ 260 ค่ะ หอยเดือ ร้านนี้ก็จะขายพวกหมู หนูหวาย ไข่มดแดง ลูกต่อ
เรานางจักจั่นเหรอ
เห็ดบด ผักหวานกล่องละ 100 ค่ะ กล่องใหญ่ๆ ปลาค่อตัวใหญ่ๆ โลจักบาทคะ โอ้ โล 160 ตัวใหญ่ๆ
180 ค่ะ
ปลายอน โล 180
โลหนึ่งคะ ครึ่งโลก็พอ
ใหม่ 100 เดียวค่ะลูก 100 เดียวค่ะ กะปู
ปลาเพาะ ปลาน้ำโขงค่ะ อันนี้กิโลละ 70 บาท ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ
ได้บ่ปลา
ปูปลาเพาะนี่ กบเป็นๆ ปลาเพาะ ปลาน้ำโขงค่ะ งามๆ เลยค่ะ ตัวใหญ่ๆ
ตลาดเอ้ย เก็บไว้ในคนตัวตายมันนะ
หนังงัว จำละ 100
เป็นถุงเพื่อจะให้กันกระสร้างคือกัน
ถั่วดินโลจักบาทนะ
50 บาท
โอ้โห ถั่วดินโล 50
หนังเค็ม
หนังเค็มมัดใหญ่ๆ มัดจักบาทคะนี่นะ
100 ครับ
มัดละ 100
กินแล้วผัวรักผัวหลง
ไข่ปลา ไข่จังไดคะแม่
โลละ 100 ค่ะ
อ๋อ โลละ 100 ปลาเพาะ โลจักบาทแม่ อ๋อ โลละ 120 ค่ะ ปลาเพาะ ปลาน้ำโขง บรรยากาศตอนเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะ